สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True ห้า จี และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
ไก่จันจวงดวงจันทร์อาลัยพ่อไวพจน์ขอให้ไปแต่งเพลงใหม่ให้พี่ผึ้ง
True ห้า จี สนับสนุนความพิเศษกับเวทีการประกวดนางสาวไทย
เสก โลโซโพสต์อโหสิกรรมให้ลูกพร้อมดูแลการเอง
เจสันโมมัว พระเอกอควาแมนแจ้งข่าว เตียงหักยุติชีวิตรัก สิบหก ปี
ยืนยันสร้างซีรีส์ Black Knight นำแสดงโดยคิมอูบินลงจอปีนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะอยู่กับหญิงและพี่ปอนะคะ
ดีหมวย ครับมาว่ามาเลยหมวย
อืม เริ่มต้นจากการเอาใจแฟนนางงามดีกว่า ตอนนี้นี่รัวๆกันเลยนะคะเวทีจัดแบบว่าประกวดติดๆกันเลยเนอะ
โอ้
ล่าสุดนี้ทาง
อืม
True ห้า จี นะคะ ก็เข้าร่วมการถ่ายทอดประกวดนางสาวไทยหลายรอบเลยละค่ะ กลุ่ม True ร่วมสนับสนุนการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีการจัดเวิร์กช็อป ห้าสิบ สาวงามผู้เข้าประกวด โดยวันนี้คุณโอลิเวอร์ กิติพงศ์วีระเตชะ หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสาร บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ได้เปิดใจหลังร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการประกวดนางสาวไทย ครั้งที่ ห้าสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเผยว่าปีนี้นางสาวไทยเป็นปีที่ ห้าสิบสาม ซึ่งกลุ่ม True ของเรามีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่จะเอาสัญญาณแห่งการพัฒนาไปส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว ส่งเสริมเรื่องการศึกษาปีนี้พิเศษมาก เราจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True for You ทั้งรอบ Preliminary และรอบ Final ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ตามโปรโตคอลป้องกันโควิด สิบเก้า อย่าง
ปีนี้นางสาวไทยไปจัดขึ้นเป็นปีที่ ห้าสิบสาม แล้วนะครับ เป็นเวทีอันทรงเกียรตินะครับ กลุ่ม True ของเรามีความยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้เวทีระดับประเทศนะครับ ได้ represent นะครับความเป็นไทยให้มีความชัดเจนนะครับแล้วก็ให้มีความแข็งแรงนะครับในแง่ของการนำนางสาวไทยนะครับ มาเป็นทูตแห่งการศึกษาทูตแห่งการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ทูตแห่งศิลปะวัฒนธรรมอันดีของประเทศของเราครับ True ห้า จี เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับในการที่จะเอาสัญญาณแห่งการพัฒนานะครับซึ่งวันนี้สัญญาณ True ห้า จี ของเราเนี่ยมีความพร้อมครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยแล้วนะครับเราต้องการที่จะเอาสัญญาณ ที่มีคุณภาพที่ครอบคลุมและที่ครบที่สุดในประเทศนะครับไปร่วมผลักดันกับสาวไทยที่มีคุณภาพนะครับในการที่จะเอาสัญญาณแห่งการพัฒนานะครับไปส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวส่งเสริมเรื่องการศึกษาส่งเสริมเรื่องของการพัฒนานะครับครั้งนี้ผมมีความตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยครับที่จะเห็น น้องๆนะครับที่จะเข้ารอบ ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายนะครับเข้าไปร่วมเวิร์กช็อปกันแล้วก็เข้าไปลงพื้นที่นะครับแล้วก็ เฟ้นหานะครับนางสาวไทยคนที่ ห้าสิบสาม ของเราในวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับก็ขอเชิญชวนแฟนนางงามทุกท่านนะครับแล้วก็คนไทยทุกคนร่วม เชียร์ส่งกำลังใจนะครับให้กับผู้เข้าประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับปีนี้นะครับจะมีความพิเศษเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะถ่ายทอดสดนะครับ นางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านทางช่อง True for You นะครับทั้งรอบ Preliminary แล้วก็รอบ Final ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้และอย่าลืมนะครับโหลดแอป True ไอ ดี นะครับ ในการที่จะเข้าชม Exclusive Content นะครับ Behind the Scene นะครับหรือบรรยากาศพิเศษพิเศษที่ทาง True จะส่งมอบให้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ของเราครับ
ขอบคุณค่ะ
ด้านคุณปุ้ยปิยาพรผู้อำนวยการกองประกวดก็ได้เผยถึงการเตรียมความพร้อมในรอบต่อๆไปทั้งรอบคัดเลือก ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายแล้วก็รอบเก็บตัว
ทานจัดการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กิจกรรมการเก็บตัวก็จะมีหลากหลายค่ะ แล้วเดี๋ยวมาคอยติดตามนะคะว่านางงามของเราเนี่ยจะ representative เป็น representative ในเรื่องของกีฬารักบี้หญิงยังไง เดี๋ยวมีนางงามมีเล่นรักบี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ วันนี้เราจะไปเชิดชูเมืองรอง รองของรองเลยแหละ นั่นก็คืออำนาจเจริญ เราจะพาน้องๆไปลุยกันที่อำนาจเจริญค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าก่อนที่จะไปอำนาจเจริญก็จะมีการคัด ยี่สิบสี่คนสุดท้ายก่อน
ใช่ค่ะ ยี่สิบสี่ คนสุดท้าย ซึ่งบอกได้เลยว่า
ตัดสินใจยาก
งานงานงอกอ่ะ ตัดสินยาก เพราะฉะนั้นคณะกรรมการจะต้องทำงานหนัก และบอกเลยนะคะว่า เอ่อหลายๆกระแสบอกว่าก็หน้านางสาวไทยก็คงจะมีเกณฑ์ตัดสินกันแบบเดิมๆที่เลือกเลือกกันมาไม่ใช่ค่ะ ในยุคนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ มติอันเป็นเอกฉันท์ของกรรมการในบริบทของนางสาวไทยจะถูกเลือกขึ้นมาอย่างมีคุณภาพที่สุดค่ะ ปีนี้เนี่ย prelim final เนี่ยเราก็น่าจะถ่ายทอดกันทาง True for You นะคะ ส่วนกิจกรรมต่างๆแล้วเนี่ยติดตามได้เลยนะคะจากเพจนางสาวไทยของเรานะคะ ชื่อเพจก็คือ Miss Thailand Organization แล้วก็ร่วมกับ YouTube ช่องของ ที พี เอ็น จี นะคะ ก็ทุกคนมาตรงนี้ไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่อยากได้มงนะคะ แต่มงมีเพียงหนึ่งเดียว แต่อย่างไรก็ตามค่ะเอ่อเราอย่าคิดอะไรมากมาย เราคิดแค่ว่าเราจะแข่งกับตัวเองยังไง เราจะได้มงกุฎหรือไม่นั่นอีกประเด็นหนึ่ง ทุกคนมาอยากได้มงอยู่แล้ว แต่พี่ปุ้ยคิดว่าการที่เรามายืนอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยน้องๆทุกคนเก่งมาก เก่งที่กล้าเอาชนะใจตัวเอง ก้าวผ่านความกลัว คุณชนะแล้วนะคะ เพราะอย่างน้อยคุณได้มายืนอยู่ตรงนี้ มาพูดอะไรบางอย่างให้สังคมได้รับรู้ ให้สังคมได้รู้จักตัวตนของคุณ และนั่นจะเป็นก้าวสำคัญในคุณทำให้คุณก้าวย่างไปในสังคมเนี่ยได้อย่างมีเป้าหมายและมีประสิทธิภาพ นั่นก็คือเราต้องมีประโยชน์กับสังคมนี้ค่ะ กับประเทศของเราค่ะ
เขาเรียบร้อยจริงๆค่ะ
ด้านสองนักแสดงพิธีกรบุ๋ม ปนัดดาและเบกกี้ริสาที่มารับหน้าที่เวิร์กช็อปนะคะให้กับ ห้าสิบ สาวงาม ก็ได้ให้คำแนะนำพร้อมส่งกำลังใจให้กับสาวงามผู้เข้าประกวดด้วยค่ะ
สำหรับเวิร์กช็อปวันนี้นะคะก็คือจะพูดเรื่องของการเวลาตอบคำถามกรรมการทำอย่างไรไม่ให้ช็อตไมค์นะคะคือเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะบางคนเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากมีการศึกษาสูงมากมีความงามมาสวยมากแต่ผลปรากฏพอเจอไมค์จริงๆช็อตไมค์หรือถามอีกอย่างตอบเข้าลงอ่าวทะเลปะอ่าวไทยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเช่นเดียวกันนอกจากความสวยที่คุณต้องเตรียมแล้วคุณต้องเตรียมความรู้รอบตัวด้วยค่ะเพราะว่านางสาวไทยเป็นเวทีที่โหดค่ะสำหรับเรื่องของการตอบคำถามดังนั้นอยากจะบอกว่าอยากจะให้น้องได้มีการเตรียมตัวเตรียมใจหาความรู้มองว่าตอนนี้มันมีเหตุการณ์อะไรบนโลกใบนี้เกิดขึ้นบ้างและพยายามหาคำตอบกับมันด้วยบางทีการที่เราดูโซเชียลมากๆเนี่ยโซเชียลมันจะมี เอ ไอ ในการคัดกรองเพื่อให้เราได้ดูสิ่งที่เราแค่อยากจะดูแต่เราจะไม่มีความรู้กว้างๆเพิ่มเติมเรื่องราวของอื่นๆเลยนี่คือต้องระวังดังนั้นเราต้องหาความรู้เพิ่มเติมหามุมมองเพิ่มเติมว่ามีมุมมองอะไรบ้างที่เราควรจะใส่และเราควรจะตอบและตอบยังไงให้ชนะค่ะ
สำหรับในการเวิร์กช็อปวันนี้นะคะก็น่าจะเป็นเหมือนกับชิมลางเริ่มเปิดเวทีวันแรกนะคะเนื่องจากว่าเราก็มีความเป็นกังวลในเรื่องของการ Presentation ในการพูดของน้อง สิ่งหนึ่งที่เราไม่อยากให้เกิดเลยกับใครก็ตามก็คือการอ้องไมค์หรือการที่อยู่ๆก็คิดอะไรไม่ออก เราต้องไป รู้ว่าเราจะต้องไปหาข้อมูลลักษณะแบบไหน เราจะต้องเตรียมความรู้ประมาณไหน เพื่อที่ว่าไม่ว่าคำถามมาในลักษณะไหนเนี่ยเราต้องเอาอยู่ นะคะ แล้วก็เวลาในการตอบคำถามเนี่ยเราก็จะไม่มีเวลายืดเยื้อยาวนานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้มันกระชับ นี่ก็คือสิ่งที่เราก็คาดหวังที่อยากจะเห็นจากน้องๆ ห้าสิบ คนในรอบออดิชั่นคือ สิบห้า มกราคม อยากจะให้แนะนำอย่างเดียวเลยค่ะว่าจริงๆเวลาที่เราจะต้องไปเจอกับคำถามที่เราอาจจะตอบไม่ได้อะค่ะ เราจะต้องมีมีเทคนิค จะต้องมีสติในการคิดว่าถ้าสมมติมันเจอคำถามที่ยากจริงๆแล้วตอบไม่ได้เราควรจะทำยังไง นะคะ อันนั้นคือหนึ่งกับสองคือเราก็จะต้องศึกษาหาข้อมูลให้มากเพียงพอนะคะ และถ้าหากว่าเราอยู่ในยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยข้อมูลมันหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะเนี่ย สนใจบ้างหันไปมองนู่นนี่นั่นบ้างเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เรามีมีข้อมูลอยู่ในลิ้นชักในสมองเนี่ยมากพอที่เมื่อเกิดเหตุตื่นเต้นแล้วมันจะ หยิบออกมาใช้ได้ง่ายขึ้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนละกัน ถึงแม้ว่าพี่จะต้องจำใจดึงคนออกไป ยี่สิบหก คนแล้วเหลือแค่ ยี่สิบสี่ เนี่ย มันก็คือสุดๆแล้ว แล้วก็ขอให้ทุกๆคนภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของ ที พี เอ็น ค่ะ
อืม
คัดออกทีเดียวครึ่งหนึ่งเลยนะคะ จาก ยี่สิบหก เอ้ย คัดออก ยี่สิบหก เหลือ ยี่สิบสี่ เนาะ
ใช่ก็นี่แล้วได้อย่างที่คุณบอกวันนั้นน่ะพอได้คุณปุ้ยมาเป็นผู้อำนวยการกองนี่ต้องแซบนะความแซบน่าจะตามมานะ
อ่ะ ใช่ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงการประกวดนะคะก็มีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้น
<laughs> อ่ะ
เพราะว่าพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยแหละ
อืม
โดนเพจนะคะ เขาเหมือนกับว่าแบบเอาคำพูดของพี่บุ๋มมาไปตีความผิดๆนะคะ ทำให้พี่บุ๋มก็มีประเด็นดราม่าขึ้นมานิดนึงเลยละค่ะ
อ๋อ
ยังคงเป็นที่ให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับผู้เข้าประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างเฟิร์น พรณภาพันธ์ สาวออทิสติกนะคะ ที่มีความฝันเป็นของตัวเอง และขอมาเป็นกระบอกเสียงให้กับความแตกต่างในสังคมว่าเราก็สามารถทำได้เหมือนคนปกติค่ะ ก่อนหน้านี้บุ๋ม ปนัดดาก็ได้สัมภาษณ์เปิดใจน้องเฟิร์นในรายการหนึ่ง มีบางช่วงบางตอนที่พี่บุ๋ม ปนัดดาถามน้องเฟิร์นว่า <coughs> หนูจะเอาอะไรเป็นจุดเด่นของตัวหนูชิงมงกุฎนางสาวไทยคะ ทำให้มีเพจดัง เอาไปลงเพจพร้อมตั้งข้อความว่า บุ๋ม ปนัดดาแซะเก่งแล้วหนึ่ง อยากแซะก็แซะ แซะกลางรายการเลย ถามน้องเฟิร์นสาวออทิสติกว่าจะเอาอะไรเป็นจุดเด่นในตัวหนูในการชิงมงกุฎนางสาวไทยปี หกห้า จะช็อกไมค์หรือเปล่า ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าเราถามเพราะน้องน่าสนใจแล้วก็อยากขอบคุณน้องด้วยซ้ำที่มาประกวด เข้าใจว่าบางเพจต้องการเรียกยอดไลค์เท่านั้นจึงรู้สึกเฉยๆ
แซะน้องผู้เข้าประกวดต้องแซะสิคะเพราะว่าเขาน่าสนใจ ใช่ไหมคะโดยเฉพาะน้องเฟิร์นคือนี่คือมิติใหม่ของการประกวดเราเปิดกว้างเห็นแล้วเขาเรียกว่าตอบรับความหลากหลายมากขึ้นแล้วพอน้องบอกว่าน้องเป็นออทิสติกมา ผมแบบเหรอพูดคล่องมากเลยน้องเก่งมากเลยอะ แล้วเราขนลุกอะเวลาเราได้สัมภาษณ์น้องอะแล้วเรารู้สึกว่า ขอบคุณที่เขามา
อืม
ขอบคุณด้วยซ้ำเพราะเราอยากให้คนเห็นคุณค่าตรงนี้เราอยากให้คนเห็นคุณค่าของคนที่เขามีความหลากหลายในสังคม
ค่ะ
เขาไม่ใช่คนที่แปลกออกไปเขาอาจจะมีคือทุกคนอ่ะดูเป็นคนปกติอาจจะมีภาวะทางจิตหรือบางคนมีภาวะทางกายหรือมีปัญหาครอบครัวอะไรสักอย่างนึงนี่คือความหลากหลายในสังคมที่อยากจะให้เปิดกว้างและยอมรับเลยอยากจะขอบคุณน้องที่น้องมาประกวดค่ะเฉยๆบางที่เขาแค่เรียกยอดยอดวิว โดยที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
อาค่ะ
ถ้าคนเข้าไปดูเนื้อข่าวก็จะรู้ว่าเราไม่มีอะไรเลยแล้วเราตื่นเต้นด้วยซ้ำที่น้องเข้าไปประกวด
อืม
อืม
เราก็ได้พูดคุยกับน้องแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะคุยกับน้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะแบบหลายคนให้ความสนใจกับน้องมากๆเลยที่อยู่ตอนนี้
ค่ะ โอ้โหก็ <coughs> ส่งกำลังใจค่ะส่งกำลังใจให้กับน้องดีกว่านะคะว่าน้องจะทำได้ถึงแค่ไหนแต่บุ๋มบอกได้เลยนะไม่ว่าจะน้องจะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ตำแหน่ง จะเข้าถึงรอบไหนก็ตามแต่วันนี้น้องเป็นกระบอกเสียงให้กับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องกล้าที่จะมาประกวดดังนั้น ขอบคุณด้วยซ้ำไปชอบอะชอบมาก
ด้านอีกหนึ่งผู้เข้าประกวดที่กลายเป็นดราม่าข้ามคืนหลังจากที่ Facebook กองประกวดเวทีนางสาวไทยได้เปิดเผยภาพผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบ ห้าสิบ คนสุดท้าย นางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีสาวปิ๊งจิดาภา งานนี้ทำเอาคอมเมนต์จากชาวเน็ตเดือดกันเลยทีเดียว โดยส่วนใหญ่มองว่านักแสดงสาวชื่อดัง เคยมีประวัติที่ไม่ค่อยเหมาะสมนะคะ เพราะว่ามีดราม่าหลายเรื่องค่ะ ในช่วงที่ผ่านมา ตั้งแต่กรณีมีคลิปที่เพื่อนของเจ้าตัวทำโทษสุนัขด้วยการใช้ถุงครอบหัว แม้เจ้าตัวจะออกมาชี้แจงและขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ครั้งนั้นก็ยังถูกขุดคุยเรื่องราวเก่าๆขึ้นมาวิจารณ์กันต่อเนื่อง รวมไปถึงประเด็นเรื่องการเหยียดเชื้อชาติ เหยียดหน้าตารูปร่าง ซึ่งณเวลานั้นเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ขอโทษยาวเหยียดแล้วก็เคลียร์ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นผ่านช่องทางโซเชียลของตัวเองไปแล้ว แต่ดูเหมือนหลายคนจะยังไม่ยกโทษให้ จากเรื่องราวที่ผ่านมาค่ะ เพราะคอมเมนต์ในรูปนะคะ ของปิ๊งจิดาภาที่เพจนางสาวไทยโพสต์ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างดุเดือด โดยในคอมเมนต์มีคนนำข่าวเก่าๆเกี่ยวกับดราม่าของปิ๊งมาแปะไว้เป็นจำนวนมากค่ะ อืม ก็ถือว่าเป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นน่ะนะคะสำหรับ
ครับ
เรื่องของพี่บุ๋ม แต่ก็จริงๆอะเขามีเจตนาดีอยู่แล้วจากคำถามอะเนาะ
ถูก
อืม
ถูกต้องแล้วนะฮะอ้าวตอนนี้เรามา congratulation นะครับ คือนอกจากจะเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของทาง True ห้า จี แล้วนะฮะ ยังมีเรื่องที่ต้องไป congratulation เขาสำหรับน้องเซ้นต์ ศุภพงษ์ นี่เป็นไงท่าผมได้ไหมคุณ
<chuckles> ส่งใหญ่มาก
<laughs> นะครับ ก็เรียกว่าฮอตจนขึ้นเทรนด์นะครับ หลังจากที่เรามีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ True ห้า จี คุณโอลิเวอร์ กิติพงศ์วีระเตชะนะครับ หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ได้ถ่ายภาพคู่กับนักแสดงสุดฮอตเซ้นต์ ศุภพงษ์พร้อมกับมอบดอกไม้ช่อโตเลยนะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว True ไฟว์ จี อย่างเป็นทางการ รวมถึงแสดงความยินดีครับ หลังจากเซนจบการศึกษา ทางด้านของเซนเองก็เผยว่ารู้สึกดีใจมากๆ ขอบคุณคุณโอลิเวอร์ ขอบคุณโอกาสดีๆที่เข้ามาครับ
สำหรับข่าวดีล่าสุดเลยค่ะเซนค่ะกับการขึ้นแท่นเนาะเป็นพรีเซนเตอร์ได้ร่วมงานกับทาง True
ดีใจมากเลยครับที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง True ห้า จี นะครับผมแล้วก็ได้ represent แบบว่าแบรนด์คุณภาพของ
อืม
True ห้า จี นะครับก็จะเป็นเครือข่ายเองหรือว่าผลิตภัณฑ์มากมายของ
อืม
True เลยครับก็จริงก็ขอบคุณทางแบบทาง True ก่อนเลยทาง True ห้า จี ครับทางพี่โอเองหรือว่าทีมงานพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่แบบว่าให้โอกาสผมได้มา represent สินค้าดีๆแบบนี้ครับจริงผมว่ามีโอกาสได้ร่วมงาน
อืมอืม
True ในเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์แบบว่าสั้นๆเป็นอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยมา
ค่ะ
ครั้งนึงแล้วครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการร่วมงานแบบเต็มตัวเลยแบบว่าเข้ามาอยู่ในครอบครัวของทาง True ด้วยเลยครับมาเป็น True Family ครับก็ดีใจดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งได้เป็นส่วนหนึ่งใน
อืม
True Family ครับ
หลังจากนี้ค่ะในหน้าที่ของพรีเซนเตอร์คนใหม่เนาะเราต้องทำอะไรบ้างคะเซนเตรียมพร้อมไปถึงไหนเลย
อ๋อก็จริงๆเราเราถ่ายเออมีเป็นแบบว่าเป็นไวนิลภาพนิ่งเป็น teaser เป็นเป็นหนังที่เป็นหนังโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรียบร้อยหมดแล้วจริงๆซุ่มถ่ายมาประมาณปีหนึ่งแล้วครับซุ่มกันมาปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความว่าเราเราเราเนี่ยเริ่มมาเป็นช่วงที่เปิดตัวแล้วก็มีแบบว่าที่แบบมีการเปิดตัวต่างๆอาจจะมีไวรัลต่างๆมาครับของทางทาง
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
True อะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เห็นแบบมีภาพมีกิจกรรมที่เป็นพิเศษของทาง
อืม
True ที่แบบว่าเดี๋ยวจะได้เห็นกันในอนาคตรวมถึงเดี๋ยวผมก็จะมีโอกาสได้แบบว่าพาสิ่งที่ดีครับของทาง True มาแนะนำให้กับทุกคนรู้จักอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะได้นำเสนอกันเรื่อยๆได้รู้จักกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยหรือว่าใครที่แบบสนใจอยากจะรู้เรื่อง True อะไรเงี้ยครับผมเนี่ยผมก็จะเป็นบุคคลหนึ่งเลยครับที่เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังกับทุกคนก็หลักๆก็เครือข่ายครับแล้วก็เราก็หลายคนจะเป็นฝั่งของที่เป็นไม่ได้ True ต่างๆครับก็หลายๆคนก็จะได้เห็นว่าจะเป็นแบบว่าเออเน็ตของทาง True ที่เป็นเน็ตบ้านเองหรือว่าเครือข่ายเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันเรื่อยๆครับจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเครือ
อ่า
True ทั้งหมดอยู่แล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวจะได้เห็นเป็นส่วนๆๆออกมาเป็นย่อยๆอีกทีหนึ่งด้วย
คุณโอลิเวอร์ก็ได้นำช่อดอกไม้เนาะไปมอบแสดงความยินดีค่ะน้องเซนอืม
ใช่ครับ ขอบคุณทางที่โอลิเวอร์ด้วยก็เอ่อตอน อันนั้นเป็นเป็นแบบว่า congratulation ต้อนรับเข้า family ด้วยครับ แล้วก็
ค่ะ
congratulation ในของว่าเรียนจบแล้วเรียนจบครับก็คือจริงๆว่ารับข่าวดีหลังเรียนจบครับทำงานเต็มตัวกับทาง
อ่า
True เลย จริงๆก็ได้เล่นเอ่องานในเครือ True แล้วแหละได้ดูแบบซีรีส์ใน True ซี เจ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เล่นไปโกดเองมา Sing Again มาครับจริงๆก็ก็ได้ร่วมงานทั้งในทางซีรีส์เองแล้วก็ทาง product เองที่เป็นแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
network ต่างๆ True เดี๋ยวว่าเครื่องจาก True อยู่แล้ว
ค่ะงั้นวันนี้ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ได้เลย ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
นะครับ ครับ
นี่เฮงตั้งแต่ต้นปีครับน้องเซนโอ้โหสุดยอดสุดยอด
อื้อฮือต้อนรับวันเกิดไปเลย
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องชูเลยไม่ต้องชูอย่างนี้เลยนะแค่ยินเฉยๆก็หล่อละ
<chuckles> แน่ <chuckles>
<laughs> อ่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตในเรื่องนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับล่าสุดเนี่ยเราเสียบุคลากรในวงการไปคุณไวพจน์ เพชรสุพรรณนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับท่านเองก็ปลุกปั้นนะฮะนักร้องศิลปินมาเยอะมากเลยครับ
ค่ะ
สุดอาลัยครับกับการจากไปของศิลปินแห่งชาติคุณไวพจน์ เพชรสุพรรณนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังระดับตำนานของประเทศไทยครับ หลังจากที่เสียชีวิตลงนะครับโดยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดคุณไวพจน์เองครับถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงแหล่และเป็นต้นฉบับของนักร้องแห่งวงการเพลงไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณราชินีลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับซึ่งเป็นลูกบุญธรรมและปั้นคุณพุ่มพวงจนโด่งดังไปทั้งประเทศ คุณไวพจน์เองนะครับได้แต่งเพลงและก็อัดแผ่นเสียงชุดแรกในเพลงที่ชื่อว่าแก้วรอพี่ ต่อมานะครับมนเมืองเหนือก็ได้ตั้งชื่อในวงการบันเทิงใหม่ให้กับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ และยังมีชื่อเสียงนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมีผลงานเพลงดังนะครับไม่ว่าจะเป็นสาวนาสั่งแฟนนัดพบหน้าอำเภอ อื้อหือหล่อจังกระแสะเข้ามาสิ ดาวเรืองดาวโรย คนดังลืมหลังควายและอีกมากมายครับ ทางด้านของศิลปินแห่งชาตินะครับอย่างคุณขวัญจิตศรีประจันเป็นอีกหนึ่งคนครับที่มีความผูกพันโดยที่ผ่านมานะครับพ่อไวพจน์เลี้ยงดูมาโดยตลอดได้ไปอยู่ในคณะของคุณพ่อไวพจน์ซึ่งก็ได้ไปอยู่กินอยู่ที่นั่นแหละนะครับทำงานเคียงบาเคียงไหลจนมีชื่อเสียงแม้จะแยกย้ายไปทำมาหากินแต่คุณพ่อไวพจน์เองก็ยังคงช่วยเหลืออยู่ตลอด รวมถึงนักร้องนะครับอย่างคุณเพชรโพธารามที่เคยได้รับโอกาสจากคุณพ่อไวพจน์นะครับโดยความที่ครูไวพจน์เนี่ยเป็นคนที่เก่งทุกด้าน ได้สอนในเรื่องของการใช้เสียงการร้องเพลงให้เข้ากับจังหวะ หลังจากนั้นครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองครูไวพจน์เองก็ได้แต่งเพลงสุโขทัยรันทมขอโทษครับสุโขทัยระทมนะครับเป็นเพลงแรกที่บันทึกเสียงด้วยจนได้รับความนิยมจากแฟนๆเพลงอย่างมากครับ เรียกได้ว่าคุณไวพจน์เองนะครับเป็นผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับวงการเพลงลูกทุ่งทำเอาแฟนๆหลายคนชื่นชมสายตาอันหลักแหลมของท่านและยกให้เป็นนักร้องนักแต่งเพลงรวมถึงสร้างดาวอีกหลายดวงเพื่อมาประดับวงการเพลงของประเทศไทยครับ คุณ คุณไก่จันจวงนะครับ น้องสาวของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์สุดอาลัยครับหลังจากคุณไวพจน์เพชรสุพรรณเสียชีวิตลงซึ่งคุณไก่เองได้เผยว่าเหมือนเสียคุณพ่อคนที่สองโดยก่อนหน้านี้มีโอกาสได้เจอคุณไวพจน์อยู่นะครับแต่อยู่ๆคุณไวพจน์ก็หายไปก็เลยได้ถามกับพี่สาวสลักจิตว่าตอนนี้พ่อเป็นอย่างไรบ้างทางด้านของพี่สาวก็บอกว่าพ่ออยู่โรงพยาบาลได้ข่าวแล้วว่าพ่อเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือด เจ้าตัวยังบอกอีกนะครับพ่อก็เหมือนพ่อเราก็ยังบอกกับพี่สาวเลย ว่าต้องทำใจรอไหม รู้สึกทำไมปีนี้สูญเสียกันตั้งแต่ต้นปีเลยปีที่แล้วก็นิ่งมาปีหนึ่งแล้วมาปีนี้คุณสอนเพชรสอนสุพรรณ และก็มาด้วยคุณพ่อไวยพจน์ ไม่อยากจะคิดว่าต่อไปเป็นใครมันหดหู่ถึงพ่อจะไม่ได้แต่งเพลงให้เราแต่ก็สนิทกันมากยังแซวกันอยู่เลยอยากให้พ่อเนี่ยแต่งเพลงให้พ่อบอกว่าเดี๋ยวแต่งให้ชื่อเพลงหนูแรดแล้วค่ะ ก็ยังขำกันอยู่เลยนะครับพ่อเป็นคนอารมณ์ดีขนาดเราทำใจเอาไว้แล้วเรายังช็อกเลยเพราะเหมือนเราสูญเสียพ่อเราอีกคน สุดท้ายอยากจะบอกพ่อว่าให้พ่อไปแต่งเพลงให้กับพี่พึ่งบนสวรรค์แล้วก็กลับมาเป็นพ่อลูก และมาร่วมร้องเพลงกับพี่พึ่งใหม่นะเชื่อว่าตอนนี้พี่พึ่งคงยืนรอพ่ออยู่บนสวรรค์แล้ว อืมอย่างที่คุณไก่บอกเลยนะครับก็ถือว่าตั้งแต่ต้นปีมาก็มีข่าวช็อกกับการสูญเสียหลาย่ข่าวเลย
ใช อืม ก่อนหน้านี้ก็คุณศรเพชร
อืม
ศรสุพรรณเนอะ ติด ๆกันเลยอะ
ครับ
ยังไม่ทันได้ตั้งตัวจริง
ครับ
ๆ นะคะ
ครับ
อืม ขอแสดงความเสียใจด้วย
ครับผม
พี่เสก โลโซดีกว่าค่ะ มีความเคลื่อนไหวออกมาแล้วนะคะ
อืม
ล่าสุดโพสต์อโหสิกรรมให้กับลูกๆค่ะ ถือเป็นอีกเรื่องราวที่ยังคงหาจุดจบไม่ได้สำหรับครอบครัวร็อกเกอร์ชื่อดังอย่างเสก โลโซ หลังจากที่ลูกช-ลูกชายนะคะ เสือเศรษฐการ เดินหน้าร้องขอความคุ้มครอง เพราะรู้สึกไม่ปลอดภัย กังวลใจและระแวง พร้อมอยากให้คุณแม่อย่างการวิภากรไปตรวจสุขภาพจิต ล่าสุดใน Instagram ของเสก โลโซ ก็มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยโพสต์ภาพที่มีภรรยาร่วมอยู่ด้วย ก่อนจะระบุแคปชั่นถึงลูกๆว่า ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ พรุ่งนี้เราพบกัน และไม่รู้อีกเมื่อไหร่จะได้พบกันอีก ขอให้ลูกทั้งสองจงมีความสุขในทางที่ตัวเองเลือก พ่อจะดูแลแม่และน้องให้ดีที่สุด พ่อแม่ขออโหสิกรรม ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่มุ่งหวัง รักและปรารถนาดีเหมือนเดิมตลอดไป
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ